ปกติเป็นอะไรนั่นน่ะ
แค่นี้ สาม รายรายการแรกเลยก็เรื่องอาวุธ อาวุธปืน ซึ่งเราตรวจสอบแล้วก็มีหลักฐานใบป สี่มาแสดง แล้วก็นอกจากนั้นก็อุปกรณ์การเล่นพนัน พวกชิปพวก อุปกรณ์เล่นไฮโล นะครับเป็นหลักแล้วก็ที่สำคัญก็คือ หวย ซึ่งมีชุดคอมพิวเตอร์มีโปรแกรมในการคำนวณ หวยซึ่งตรงนี้ต้องตรวจสอบรายละเอียดลงไปอีก